กราบนมัสการปู่
อาญาบ่ อาญาบ่
อาญาตัวปู่ 15 เนาะ 15 25
นี่เฮ็ดไว้เต็มสูตร ให้เลขอันนี้นำเด้อ มันบ่มีเวลาแล้ว งานศพ
เอารัฐบาลไทยก่อนก็ได้ปู่ เพราะว่าลาวบ่ออกวันจันทร์น่ะ
เฮ็ดไว้หมดแล้ว ไปเทื่อเดียวเลย เขาเบิ่ง เอาลาวแล้วก็ต่อรัฐบาลไทยคือว่าหั่นนะ
ครับผม
นี่มันหมดพ่อมันสิบ่มีเวลา แต่มาโยมในบ้านนี่สองเฮือนติดกันตาย ทั้งหลานทั้งอานี่
โอ้ ครับ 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 เอา
เขามาปู่ เกิดคืนหนึ่งนี่
ปู่สิให้เทิงลาวเทิงไทยบ่ปู่ แต่ว่าเอาเป็นช็อต ช็อตละ 8 นาทีได้บ่ปู่
สบายเลย แต่ในช่วงนี้กำลังว่าง กำลังเข้าเทคานเทหยังย่างไปพุ่นแหละ
ครับ
เรียบร้อย
เต็มเป่า เต็มเป่าแม่นบ่ปู่ เต็มเป่าแม่นบ่
เลขสูตรนี้แฮงมั่นใจแฮงฝันดีเนาะ
12 คู่ 12 หาง ตำลาวมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ 1525
12 คู่สิเอาทั้ง 12 อยู่บ่
เอา มันก็เข้าสอง เข้าบนเข้าล่างเด้ปู่ คันปู่กันแล้วก็บ่เป็นหยัง บ่ถึง 12 ก็บ่เป็นหยังปู่
กันตัวเด่นมันก็สี่ตัวเท่านั้นแล้ว แต่หังให้ไปหมดละ ให้เขาเบิ่งผู้ใดเขามักตัวใด
ครับ
อ้าว ตั้งเข้าหรือยัง
ตั้งแล้วครับ
เป็นหยังวันหยังมันจะออกวันจันทร์
บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็จักแน่นอนคือบ่แน่นอน แต่ว่าก็ได้ยินมาสองสามความ สองสามปากแล้วว่า วันจันทร์บ่ออกว่าซั่น ตำลาวเด้นี่
อ้าว บ่ออก มาออกวันที่ 12 คือเก่านั่นแหละ
ครับ คันบ่ออกก็เป็นวัน
เลขมันเปลี่ยนมื้อ เลขมันเปลี่ยนมื้อ บ่เป็นหยังดอก เปลี่ยนมื้อก็ซ้ำเลขอันเคลื่อนที่นั่นแหละ
ครับ
ซ้ำจรตัวเลขเปลี่ยนมื้อ
ครับ
อ้าว ตัวหลักมันเด้อ
ตัวหลัก
104
มี 1 มี 0 มี 4 แม่นบ่ปู่
มี 2 มีเลขสี่ตัวนี่แหละ
มี 1 มี 0 มี 4 มี 2 ครับ
ครับ จับคู่
จับคู่
เอาหลักศูนย์ก่อน 0 03 04 06
03 04 06 ครับ
42 46 47
42 46 47 ครับ
83 84 85
83 84 85 ครับผม
หลักสุดท้ายมันน่ะเนี่ย
ครับ
11 10 16
11 10 16
12 ตัวนี่ ฟันไป 42
เด่นเน้นหนักไปที่ 42
หลัก 42 47 แล้วก็ มาหลักหนึ่งนี่
42 47 เนาะ ติด 2 ปู่
นี่ล่ะ ติด 2 แล้วก็ติด 0 เอา 03 กับ 06
ติด 0 03 กับ 06 ครับ
นั่นให้สี่คู่นั่นแหละ บนล่าง
ครับ
เอาใส่ได้เข้าใจ ตัวเลข 12 คู่ แต่เน้นให้สี่คู่บนล่าง
ครับผม ครับผม
เหลือนั่นก็มันออกตัวใดก็มันก็เข้าแล้ว มันออกตัวใดก็เดิน
อันนี้คือลาวแม่นบ่ปู่ที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ลาว ลาว
ลาวนะครับ คันบ่ออกวันจันทร์ก็ไปออกวันพุธเลยเนาะปู่เนาะ
วันที่ 12 นี่แหละ
ครับผม เพราะว่าก็บ่ทันชัวร์ปานใดนะ คันออกวันจันทร์ก็คือวันจันทร์ไปเลย คันออกวันพุธก็คือวันพุธในชุดนี้
มันเปลี่ยนมื้อเท่านั้นล่ะ เปลี่ยนมื้อก็เลขสูตรเก่า มันสิเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังปู่ เฮาแม่นอยู่แล้ว
มันสิเป็นหยัง คนมันเคยเข้า เฮ็ดเบิ่งมันเข้าทุกงวดนี่แหละ คันอาตมาส่งให้เทื่อละสามคู่สองคู่แล้วมันคันแข้วแบบมันเลขเข้าแล้วมันบ่ดีใจเด้ มันได้เข้า เข้าบนเข้าล่างสิดีใจเด้
ครับผม เข้าบนเข้าล่างเด้ปู่
ถึงบ่ได้ซื้อพอบาทก็ดีใจนำโยมเลย
ครับ แม่น ว่าแต่เลขเฮาเข้าเฮาก็ดีใจเนาะปู่เนาะ
ได้เบิ่งก็ยุ่มอยู่ผู้เดียว แต่มันเลขบ่เข้า ว่าหงุดหงิด
ครับ
คนเนาะ คนเขาว่ามนุษย์ มนุษย์เขาว่า
ครับผม
เล่นก็อย่าเล่นเกิน เล่นก็พอลุ้นพอหยังเนาะ
ครับ
มันถืก 10 บาท งวดหลังสิไปลงเป็นพันเป็นหมื่นก็บ่ได้แล้ว
ครับ มีความระมัดระวังเอาเสร็จแล้วเนาะปู่เนาะ เอฟซีก็ได้
แค่แนวทางเนาะ แค่แนวทางก็แค่เลขวิจารณ์วิจัยแม่นบ่
ครับ
ผู้เฮ็ดก็บ่ฮู้ แค่วิจารณ์วิจัยเอาแค่
คิดว่ามันสิมาตัวนี้ คันมันมามันก็ดีไปเนาะปู่เนาะ
มาก็ว่าบุญวาสนาเฮา
ครับ ก็ถือว่าบุญวาสนาก็แล้วกันนะครับ
พรบ่โยมพ่อ
ข้าน้อยบ่ได้เขียน ข้าน้อยอยู่หน้างานแม่ปู่ ข้าน้อยมีแต่เว้าเอา คันปู่มีตัวเลขทวนให้แหน่ปู่
เหลือแล้ว 03 04 06
ติด 0 มี 03 04 06 ครับผม
42 46 47
ติด 4 มี 42 46 47 ครับผม
ติด 8 มี 3 8 3 มี 83 84 85
ติด 8 มี 83 84 85
ติด 1 มี 11 10 แล้วก็ 16
ติด 1 มี 11 10 16
เลขสามตัวสามหางเด้อ
เลขสามตัว
042
042 ครับผม
047
ตัวใดก็ปู่
047
047
046
046
เลขติดสี่นี่ สามหลักนี่ถืกหมดทุก เลขสามตัวนี่มักตัวใดเอา แต่อาตมามัก 042
ครับผม เลขสามตัวมัก 042 มันบ่ปู่
เน้น 042 กับ 046
ครับ
สองหาง
สองหาง สามตัว 042 กับ 046 สองตัวเน้นตัวใดปู่บาดนี้
เน้นตามนี่ล่ะนี่ ตามบอกไปนี่
ครับ
ครับ บนก็ 04 03 06 นี่ หลักศูนย์นะ 03 06
หลักศูนย์มี 03 06 เน้นแม่นบ่ครับ
เออ หลักสี่ก็มีอยู่ 42 46 47 นี่แหละ เอาเลขสามตัว หางสามตัวนี่มักทั้งสาม
ครับ มักทั้งสาม
มักเลขติดสี่ รูดสี่เด้อ
ครับ
รูดสี่กับหนึ่ง ว่าไผสิรูด
ครับ
วิ่งรูดสี่กับหนึ่ง วิ่งไปเลย
ครับ
สุดท้ายแล้ว ขอให้โยมร่ำรวย มีโชคมีลาภเด้อโยมพ่อ
ครับผม
ออกงานซุมื้อเนาะ งานประจำวันเนาะ
ครับผม ออกซุมื้อ เดี๋ยวตอนนี้ผมเพิ่นบ่ได้พกปากกา เพิ่นย่างอยู่ทางนอกหน้างานนะครับ ปู่ก็เลยให้ปู่ทวนให้
นั่นโยมพ่อ
ครับ ตามนี้ ตามนี้เด้อ นี่คือตำลาวเนาะปู่เนาะ
ตำลาว
ตำลาววันที่ คันบ่ออก 10 ก็ 12 แม่นบ่ปู่
มีเท่านั้นล่ะ
ครับ เอาเบิ่งก่อนฟัง
ก็วันพุธนี่แหละ
ครับ คันบ่ออกวันจันทร์ก็วันพุธเท่านั้นล่ะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะปู่เนาะ
บ่
ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับ
แล้วก็แล้วเท่านั้นแหละ
ครับผม เอา กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ครับ ปู่ครับ
สาธุ สาธุ
ครับผม กราบนมัสการครับปู่
สาธุ จะได้มาส่ง